อยากเจอด่านใหม่แล้วอะ
อืมใช่ไหม
ซอฟเจอด่านใหม่ยังหรือว่ายัง
ยังเลย ไปแต่โหมดฝึกอย่างเดียว
ยังด่านใหม่ อ๋อ
ใช่ อ่าเนี่ย ด่านใหม่
ด่านอะไรอ่ะ อัพทาวเหรอครับ
Uptown ป่ะใช่ Uptown ไหม
มองไม่เห็นครับตรงหนังสือ
มันเป็นรูปอย่างนั้น
หรือว่าด่านไอ้มัมมี่
เออมันมี park กับ Uptown อะเหมือนจะ Uptown มั้ง
I know that many will mourn your death, but I cannot allow you to escape.
Uptown
We've got to stick together, guys.
เอ อ Quick Door ของฉัน อืมเอ้ยเดี๋ยวไฟมันเปิดตรง ไหนวะลืมดูจุดไฟ
Activating that will take both your time and energy.
เปิด
I might be able to see something. Ready to go!
จำแต่จุดกล้อง
Taking out this camera.
เอ้าโทษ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 เอ้ยไม่ได้เดี๋ยวลืมลืม โทษโทษโทษ อันนี้มันจะมีอันหนึ่ง
ทางออกอยู่ซ้ายใช่ไหมครับ
เราทิ้ง เออเราทิ้งเงินไว้ให้คุณกรณ์เก็บเลย อันนี้ไม่มี นี่ตรงนี้ก็มีเครดิต
ไปด้วยกันก่อนแล้วกันครับ mastermind ก็ยังงงๆอยู่ผมว่า
โอเค นี่จำได้แล้ว เออ ห้องในเหมือนจะไม่ค่อยมีมั้งตอนที่เราเล่นแพทริกแล้วมันสามรอบไม่เจอเลยเราเข้าไปเช็คดู
Someone's not making this easy for us.
These creatures should never have been made.
อุ้ยอุ้ย
ปิดก็ยังใช้มุกนี้เนาะ
Here.
I'll find it.
หน้าด้านจริงๆนะ เออ
Hacking.
Must fix this myself.
นออันนี้มีอันนึง โอเค
Your continued efforts only place humanity in greater danger.
เปิดอิด
Let's have a closer look.
อืมแต่ห้อง ห้องนู้นอะห้องแมปเก่า โหเต็มเลยว่ะ
I will handle this myself.
เยอะเยอะเยอะ สามตัวสามตัว ห้องนี้ไม่มี
I can handle this.
ห้องข้างในก็ไม่มีห้องตันอ๋อมีมีวางไว้ตรงนี้เหรอวะโอเค
I can make your peace. Will be further evidence. This research and its byproducts are too dangerous for this world.
เดี๋ยว โอ้ชิต
เดี๋ยวห้อง หนึ่งครับใช่ไหม
Using a blue herb.
เออเลยห้อง
โอ้โหกล้าเลย
บางทีมันวางข้างนอกอะข้างนอกไม่มี ใช่ไหมอ๋อไม่มี
I have everything I need to succeed here.
เลยห้อง
เดี๋ยวผมใช้แฟลชดีกว่า
อืม โอเค
Okay, let's do it.
เอานะ โอเค
Accept your demise.
อุ้ยโอ้โหโดนวับกลับ
อ่ะผมได้แล้ว
Even should you proceed, I will stop yet.
โอเคโอเค เดี๋ยวไปหา
ไปเลย
แวะใส่ก่อน เข้ามา
Brutish,
แต่ถ้าจำทาง
นี่แล้วกล้องเข้ามานี่แล้ว
not sufficient
แต่ถ้า
อะไรนะ
for this task, I believe.
จำทางเก่าได้มันก็พอที่จะแบบ ไปไถได้นะ
ใช่
Running on empty here. There's gotta be something here. I don't like being watched. Head to the exit!
So many of you are still alive. Very well. I must continue. I'm surprised you made it so far. However, I must complete your eradication.
อืมซื้อแฟลชไปอันเดียวอ่ะ
Your deaths will be further evidence. This research and its byproducts are too dangerous for this world.
แล้วด่านนี้เป็นไงโอเค
อืม
I might be able to see something.
อ๋อมีเครื่องอุ้ยมันจะมีชั้นล่าง
Check this out.
ชั้นบนใช่ไหม
ลงบันได
นี่ไงมีเครื่องสแกนอันหนึ่ง
อืมอ่ะเดี๋ยวรอเราลงบันไดมาข้างล่างแล้ว
Looky Lou, turning off the camera.
ใช่
แป๊บนึงครับผมกำลังหลงทาง
Not getting through here easy.
น่าจะอยู่ข้างนอกปะวะได้ยินเสียงไอวี่เดี๋ยวรอดีกว่าเขามาเขามาข้างหลังแล้ว
Help me finish this.
It's like some crazy movie. Is this really happening? I'll be like,
โอเคเราออกไปทางออกข้างนอกโอ้ข้างนอกเต็มเลยยิงอยู่
I must use brute force.
เดี๋ยวโยนแฟลช
Then I shall.
Let's have a closer look.
ไม่ต้องนี่หว่า อยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อนู่นนู่นในสุดเลย
Very well. You have found it. Do what you must.
Get your eyes off.
โอเค
Fix this myself.
ช่วยด้วยง่ำง่ำ
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวไออยู่
Deployed.
เฮ้ยขอบคุณค่ะ
I must ensure the others are not so safe.
ปะปะ อุ้ยเชี่ย เฮ้ยเฮ้ยละโอเค
ไปเลยไปเลยเฮ้ยผมโดนไอวี่จับ
มาอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค
เอาโดนวาร์ป
มาว่ะ เอาชิบหาย
Put an end to this terrible chapter!
<laughs> ผมโดน โดนวาร์ปมันโดนเป็นทีมได้ไหม
อีกนิดเดียวโอ้โหอีกนิดเดียว โอเคโอเคเดี๋ยวถอยเมื่อกี้แม่งอีกนิดเดียวเอง มาเครื่องข้างบนก่อนได้ เฮ้ยแจนรอดไหมวะแจนอยู่ข้างใน
อืม
เขาไปแล้วมั้ง เขาออก
Crafting something useful.
แต่มันปล่อยมันมันเรียกจีคืนไวมากเลยนะเมื่อกี้
You've unlocked the second device,
อืม
but you are
ผมว่าเดี๋ยวก็
ใช่เดี๋ยวก็
มา
still far from safety.
มาเหมือนข้างนอกอะ
อีกอันนึงอยู่ไหนอะ
ข้างข้างล่างค่ะไอ้ทางเมื่อกี้อุ้ยเฮีย อืมอุ้ย
I'll be just fine for the time being.
เออแม่งเดินอย่างไกล
อืมฉลาดเกินไปแล้ว
โอ้ยเต็มเลยอันติยังไม่มา
Checking.
หรือจะออกอีกทางก็ได้มั้ง ไม่แต่มันน่าจะใกล้กว่า มัน ไอ้นี่มันอยู่เดี๋ยวลองไปดู
Myself. At least they prove useful here.
หรือเปล่าอ๋อเครื่องมันทางนู้นนี่ว่ะ อุ้ยไม่มีทางนี้ไม่มีเลย เอาเข้าทางนี้เลย ติดพิษอีกแล้วเหรอ เก็บไอ้นี่มาทำไมเนี่ยโอเค ขอบคุณค่ะ
ว้าวคุณกรณ์ไม่ทัน
โอเค
Make your peace.
ได้แล้ว
Trigger finger is tingling.
This will be over.
ไปปะ
Don't think of this as winning. Think of this as selfishness.
ใช้ไปแล้ว เฮ้ยผมมีระเบิดอยู่
เอ้ย
นี่ไง
William, help me eradicate all trace of our past, and then I shall also lay you to rest.
นี่ไงไปเลยทุกคนวิ่งวิ่ง
ปะ มีกับดักด้วยนะ อ้าววับ
โอ้
เอากูเข้าประตูนะ
มาหมดทุกคนเลย
มาหมดทุกคนเลย
สุดยอด
เรียบร้อย <laughs> กัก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 
If it's here, I'll find it. Head the plane.
Brutish, but sufficient for this task, I believe.
ไอ้เหี้ยเหมือน วับวับช่วยชีวิต อะ อุ้ยเหี้ยแม่งมาแต่เมื่อไหร่อยู่เนี่ย โอ้ย
I feel a little sick bit.
ติดพี่เนี่ย โอเค อ่า
mastermind ก็คงกำลังงงๆอยู่
อ้าว
The next area should see to your demise.
นักกีฬา นักกีฬา แล้วมี repair หนึ่งนะ ฮะ อ้าวเหรอ นี่ repair อยู่นี่
Time to redecorate.
อ๋อ ทิ้ง shotgun เหรอโอเค ขอบคุณค่ะ อืม เดี๋ยวเรา
สวัสดีครับโอ้โห
ทิ้งยาเขียว สวัสดีค่ะนักกีฬา stream ยังอ่ะ เราค่อยว่าจะ stream เนี่ยติดส่งงานอยู่
ยังครับ นั่งดูฝึกด่านใหม่
อ๋อ
New Map อยู่นะครับ
<laughs> ของใครน่ะ
ของช่อง SOFFY คนติดตามหนึ่งล้านเก้าแสนคน
เฮ้ย โคตรเวอร์
เฮ้ย
โคตรเวอร์
อ่า
อ่า
Your deaths will be further
แบบนี้เหรอ
stream แบบ
evidence.
ยังไงเนี่ย
พักเที่ยง
This research and its byproducts are too
stream แบบรีบๆ
หลอย
dangerous for this
หน่อยเออ
stream
world.
นี่สวัสดีทุกคน
แป๊บหนึ่ง
ไอ้ไอ้ตรงนี้มันทางออกนี่นาใช่ไหมที่ออก
กับคุณบอลด้วยนะครับ เราได้เล่น map ใหม่กันแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ได้ค่ะใช่
ใช
เล่นแบ่ บใหม่อยู่
ตอนตอนนี้คือ map ใหม่ใช่ไหมครับเนี่ย
อืม ใช่ค่ะ
อ๋อ
วิ่งเลยคุณก่อน เดี๋ยวเคลียร์ให้
อยากงงครับตั้งชื่อด่านมาก็ ว่างงงวยแล้วก็งงของแท้ คืออยู่ดีพี่มีนที่ว่าจะนัดกันมาตอนกลางคืนก็เงียบไปเลย
โอเค
อ๋อเรียกมาติดแก๊ปคือ
ยืนอันติอย่างเดียวเลยเอาเข้าไป รอเราคุณก่อน
อยู่ดีก็ยอมแพ้ซะงั้น
อยู่ดีก็ยอมแพ้
อ๋อเสียเวลาแน่เลยผมว่า
เอาไหมเอาเลย เอาเอาไอ้แจนมากดลิฟต์ไอ้แจน
<laughs> โดนทิ้ง
ไอ้แจน
นี่ไง มีลิฟต์อีกอันหนึ่งอ่ะคุณคุณกรณ์เอานี้ก็ได้
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วแจนกำลังขึ้นไป อีหอย อีหอยแจน
โดนด่าแล้วเว้ย
นี่ใกล้กว่าครับ นี่นี่ตรงนี้ใกล้กว่าตรงที่ยืนผมตรงที่ผมยืนเนี่ย
ไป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 แล้วไปแล้วไปแล้วไป
ไปแล้วผมไปแล้วรอแล้ว เอาเรียกอีกแล้วเหรอ
เรามีโมทอฟสองลูก อุ๊ย เจอ first aid
เก็บเฟิร์สวินก่อน
for all for all ห้าบาท โอ้ยเฮียอะไรนะวะเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย แต่กล่องด่านนี้ยังอยู่ที่เดิมนะ กล่องไอ้นั่น
มันเป็นแบบวิ่งย้อนกลับใช่ไหม
ฟังแล้ว โอเค อยู่ฝั่งนู้นเลยฝั่งนู้น
อีกอันนึงเหรอ ช่วยด้วยช่วยด้วยอ่า
เอ้าเชี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยต้องอ้อมจากข้างล่างไปนี่หว่า ข้างบนกดลิฟต์ไม่ได้
อืม
I consider the advantage.
อ่าคุณกรณ์โดนหนักเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึง
อืมผมไม่มีอุปกรณ์ช่วยแล้ว
โยนไปแล้วโยนไปแล้ว
วิ่งออกแล้ว
เราหมดแล้วนะ
อ่าเขาไปแล้วนี่
โอเค ไป มันต้องวิ่งผ่านข้างล่างอะ
อ่าผมขายแฟลชแล้วทุกคนเอาเลย
ลิฟต์ลิฟต์ข้างล่าง โอเค
จากเคลิเกอร์นะ โอ้ยคุณกระสุนมากเลยลิเกอร์เนี่ย
โอ้ยเชี่ยไอ
ทั้งเปลือง ไปแล้ว
Accept your demise.
เอ้า เก็บไม้มาจากไหนนะฮัลโหล เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออซื้อระเบิดไปเพิ่ม ระเบิดลูกเดียว โอเค อุ้ยเฮีย ขอบคุณค่ะ อืม ไป
ไป
เอ้ยเดี๋ยวข้ามผ่านไปเลยนี่หว่า
อีกอันนึงอยู่ไหนอ่ะ
นนนน
อ๋อนู่นนู่นเลยอ่ะ
ใช่
ฝั่งมันคือฝั่งทางเข้าเก่าเลยปะ
เออฝั่ง ทางเข้าใช่แต่มันเปลี่ยนตำแหน่งคอไปอีกด้านด้วย
ไม่ใช่ฝั่งทางเข้าเก่า
upside down
มันคือฝั่งทางเข้าฝั่งทางออกเก่าที่ถูกบล็อกจาก
มันฝั่งทางออกเก่า ไอ้นี่ เออ <laughs>
ด้านหนึ่ง
นั่นแหละตามนั้น
วิ่งย้อนหลัง
เดี๋ยวเรา ใช้ ulti เคลียร์
There must be
zombie
source. I shall.
เข้าไปตีเลย
อือหือ รัวรัว
กลาง
ไป
โอเค
มีทางออก
ผี โดนจับ
Understand how any of this could have happened.
ทางออกคือทางออกคือทางเข้าอะทางเข้า map เนี้ยทางเข้า map นี้ของ downtown อะเออ
Yes, I have
ทางเข้าคือทางเข้า
ขึ้นบันไดใช่
everything I need to succeed here.
ทางเข้าคือทางออกทางออกคือทางเข้า กวนตีน เหมือนกันนะครับคอม
Precisely on schedule. These creatures should never have been made.
เราเปิด กำลังเปิดอยู่
มันมีเส้นก้ำกึ่งระหว่าง
เปิดแล้ว
At least they were useful here.
ขี้เกียจทำ กับ อยากทำจริง
อืม
<laughs> คือเหมือนเอาด่านมาพลิก
เออแต่เล่น
พลิกปึ๊บ
ฝึกแป๊บเดียวก็จำเพราะมันเป็นด่านเดิมแหละแค่มันแบบสลับด้านกัน แค่นั้นเอง
ๆเดี๋ยวต่อไปก็เป็นด่าน
แต่บรรยากาศ
ด่านคาสิโนใช่ไหม
เป็น กลัวกลัวอย่างเดียวอะด่านคุกกับด้านนะไอ้ห่า
สลับ
มันจะปวดหัว
ผมรอแคร์กับลีออนครับเดือนหน้า
อ่าขอบคุณค่ะ
สรุปแล้วมาตินครับ
พูดดักคอไว้เลยครับ
พูดดอคอ
โอ้ย
เอ้ยเออเออมาแล้วมาแล้ว ใครยังไม่เข้าปะโอเค เรียบร้อย
Now this is what I call a posse.
เดี๋ยวขอดูท่าโพสมาตินหน่อย
เออ เออยังไม่เคย
ได้อันใหม่แล้วเหรอครับ
อ่าของเรานี่เป็นกำมือ
ครับ
อะไรกำมือทำไม
This is no victory.
โอ้โหยกมือยกนิ้วยกนิ้วโป้งใส่
ยกนิ้วเย็นโดอย่างเท่
Has doomed mankind.
มีคำว่าเท่กับมาร์ตินด้วย
เฮ้ยเท่เท่เท่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาตินชุดลีออน
save ให้ดูเลย